桃花落尽，昨日寻无尽，前途风雨聚散云不定，怎奈余生流离，宿命的掌心。若年岁尚能留我一息，若你懂我的真意，只身闯入棋局，落子无回忆。纵然这一生枷锁，困我囚我，此生都经过，无畏命运的蛊惑，斩断了因果。缘分这一世枷锁，爱过恨过，终不负诸多。以星火淬炼成我，不去的
ลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อ ตอนที่6
กล่องสองชั้น ภาพน่าจะอยู่ในกล่องอาหาร ไป
เสนาเซินคือเสนาฝ่ายซ้ายผู้สูงศักดิ์ของต้าฉีไม่มีทางเห็นน้องสาวตัวเองทำผิดและปล่อยผ่านไปง่ายๆเห็นแก่หน้าของเสนาเซิน แล้วเว้นโทษจำคุกได้แต่ถ้าหากยุ่งงานราชการจนไม่มีกระจิตกระใจสั่งสอนน้องสาว สามารถส่งนางมาที่จวนรัชทายาทให้แม่เฒ่าในวังสั่งสอนแทนได้ เพียงแค่นางฟังความ ข้าต้องส่งคืนในสภาพที่สมบูรณ์นะ
หากกระหม่อม ไม่ยินดีให้รัชทายาทต้องเดือดร้อนเพราะนางละ
เจ้ากำหนดไม่ได้ จับนางไว้ เสนาเซินว่า ไม่มีผู้แพ้ชนะหากยังไม่ถึงสุดท้ายข้าว่ามีเหตุผลมากนักเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าจุดจบ จะมาถึงเร็วเช่นนี้ งานเลี้ยงมงคลนี้ จัดได้น่ายินดีนัก องค์หญิงเฉิงผิง ขอบใจมาก
นี่คือการร่วมมือที่เจ้าว่าเลย ข้าเห็นกับตาอย่างชัดเจน ว่าภาพนั้นถูกเจ้าจงใจเผาทิ้ง
ชีวิตและครอบครัวข้ามีท่านเสนาเพียงผู้เดียว จะช่วยรัชทายาทได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อครู่ข้าตกใจสารถีผู้นั้นจริงๆก็เลยปล่อยมือ
เจียงเถาฮวา หรือว่าการแสดงไม่กี่วันนี้ทำให้เจ้าขาดสติ ถึงกล้าโกหกต่อหน้าข้า จริงหรือเท็จ เจ้าคิดว่าข้าดูไม่ออกเลย
ถ้าข้าตายไป ท่านเสนาก็ จะไม่มีวันได้ภาพนั้นแล้ว
ลืมไปเลย ว่าแม่นางเจียงกลัวตายที่สุด คิดจะเล่นลูกไม้อะไรอีก
แม้ว่าภาพจะเสียหายตั้งแต่เด็ก ข้าเป็นคนความจำดีมาก ใต้หล้าตอนนี้ มีเพียงข้า ที่วาดภาพนั้นออกมาได้ เหมือนเดิมไม่มีผิด ท่านเชื่อหรือไม่ ลองดูก็รู้แล้ว
ดังนั้นนี่ก็
ท่านอีกแล้วไม่รู้เหรอว่าไม่ควรมอง
คุณหนูชิงอิงคำว่าไม่ควรมองไม่ได้ใช้แบบนี้
เป็นหนอนหนังสือจริงด้วย
เป็นถึงคุณหนูโจรเสนา ยายจึงทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้แอบกินของเหลือ
จอมยุทธหญิงอย่างข้าเปิดเผยมาตลอด ห้องครัวปิดไฟนอนกันแล้วพอข้าเอ่ยปากพวกเขาก็ต้องเหนื่อยอีกรอบยายต้องทำด้วย ข้าไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตมีฐานะสูงศักดิ์อย่างท่านที่ไม่รู้ว่าอาหารเหลือคือสิ่งใดนี่
ที่จริงข้าก็เคยกินอาหารเหลือนะ เคยให้คนออกไปซื้อโจ๊กธัญพืชที่ชาวบ้านกินด้วย
จริงเหรอ
อาจารย์เคยบอกว่าผู้อาวุโสอยู่บูรพาไม่ทำงานจะได้ข้าวสารเช่นไรไฉนจะทนกินข้าวตามลำพัง ข้าเพียงแค่อยากลองว่าชาวบ้านทั่วไปกินอะไร
เช่นนั้นลองแล้ว รสชาติเป็นยังไง
บอกได้เพียงว่า น้ำแกงเหลวธัญพืชแข็ง
รู้จริง
ก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าข้าวสวยในวังล้วนเป็นอาหารทั่วไป แต่เทียบกับโจ๊กธัญพืชแล้ว กลับหวานละมุนและนุ่มกว่า อร่อยกว่ามากนะ
อืมอืม
คุณหนูชิงอิง คุณหนูชิงอิงท่านอยู่ไหน
แย่แล้ว ท่านโชคดีไปนะ
เอ๊ะ
ยอดผาเหรอ องค์หญิงจำได้ทั้งหมดแล้วเหตุใดถึงไม่วาดออกมา มอบให้เสนาชั่วและอิสระได้มอบให้หยางหวันชิงก็มียาถอนพิษตอนนี้ใกล้จะถึงกำหนดอีกแล้วนะ
ภาพนี้มีความหมายยิ่งนัก ตอนนี้มีเพียงข้าคนเดียวที่รู้ทั้งภาพ เป็นเบี้ยหมากเป็นทั้งยันเร่งความตาย หากมอบให้เสนาชั่วเขาอาจฆ่าข้าเมื่องานเสร็จ มอบให้หยางว่านชิงหากเสนาชั่วรู้ว่าภาพนี้หลุดออกไป ข้าก็หนีความตายไม่พ้น
ดังนั้น หากพวกเราสืบพบรายละเอียดเบื้องหลังภาพนี้ ก็เอ่ยเงื่อนไขกับคนเหล่านั้นได้
ดังนั้นชิงไถจะต้องหาทางแอบออกไปไปร้านภาพแต่ละแห่งสืบที่มาของตราประทับนี้ มีเวลาถึงยามอยู่ระวังตัวด้วย รีบไป
จวนสกุลเซิน
ภาพเขียนถูกทำลายรัชทายาทเหิมเกริมมากขึ้น กระทั่งร้านริมทางมีเงินสกปรกผ่านมือ หากสืบเรื่องต่างๆมากมาย ผ่านทางท้องตลาดเกรงว่าครึ่งเดือน
ในเมื่อปล่อยออกมามากเช่นนี้ ร้านค้าเหล่านั้นทำได้เพียงปรับบัญชี สินค้าของร้านเกิดขึ้นมาเองไม่ได้ ทำได้เพียงหมุนเงิน สืบไปตามทิศทางนี้ จับตาดูพวกบ่อนพนันร้านสุราที่เงินไหลเวียนเร็ว
วิธีนี้แม้จะใช้ได้แต่ยังต้องใช้เวลานาน หากอยากสืบให้กระจ่างโดยเร็ว ก็ต้องการภาพนั้น
อย่างมากก็แค่รับปากเจียงเถาฮวา3 ข้อ เพียงแต่นางปลิ้นปล้อน มิอาจเดิมพันกับนางทั้งหมดได้
ท่านเสนายังมีอีกเรื่อง บ่าวเรือนชิงวสันต์มารายงาน เมื่อวานตอนเช้าชิงไถเข้าออกโรงฝากเงินและบ่อนพนัน เหมือนสืบเรื่องอะไรอยู่ สุดท้ายเข้าไปที่บ่อนพนันก็ไม่กลับ
เป็นที่พนันและร้องระบำทั่วไป อีกทั้งนางระบำในบ่อนพนันล้วนซื้อขายให้ผู้มีอำนาจฐานะได้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อความสำราญหนึ่งคืน
โอ้ของข้า
ชั้นที่สองคือที่พนันหรูหราหน้าโต๊ะพนันห้อมล้อมด้วยคนที่แต่งกายงามเลิศไม่ใช่คนรวยก็คนสูงศักดิ์ ส่วนชั้นที่สามเป็นความลับ ไม่อนุญาตให้แขกเข้าออกเป็นที่ต้องห้ามของบ่อน ชิงไถคงจะถูกขังอยู่ในชั้นที่สามข้าต้องคิดวิธีขึ้นไปตรวจดูชั้นสามก่อน
เจ้าเดี๋ยวก่อน มาได้สุราให้ข้า
ไก่ฟ้า8 แต้ม
เซ็งเลยเฮ้ย เฮ้ย เสียเยอะเลย
ลงใหม่เถอะ
แทงต่อแทงต่อ
ท่าน
มา
เยอะๆเลยเจ้าค่ะได้แน่นอน
มาลุ้นกันต่อ
ต่อ
เปิดเลยเปิดเลยดำดำดำ
กลิ่นตัวคนคนนี้คุ้นเหลือเกิน เหมือนเคยพบที่ห้องหนังสือของเซินใจเย่ เป็นกลิ่นกระถางเครื่องหอมเป็นเสนาชั่วไม่ผิดแน่ เขามาเร็วนะ
ผสม4 แต้มควบม้ากิน นายท่านผู้นี้ชนะ
โอ้โห ดีคราวนี้พวกเราเล่นกันง่ายๆหน่อยแข่งสูงต่ำ
นะ
ที่นี่ป้องกันแน่นหนาเช่นนี้ ชิงไถอาจถูกขังอยู่ที่นี่
ใครอนุญาตให้เจ้ามา ว่าไง
แขกท่านนั้นแพ้พนันโมโหอย่างยิ่ง ข้าไม่กล้าเข้าไป
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยข้าใจอ่อนทุกทีนี่เจ้าซ่อนตัวที่นี่ไม่ได้รีบไปซะ
เจ้าค่ะ
ก่อนที่จะเปลี่ยนใจ
เป็นดังที่ข้าคาดไว้ ห้องลับแห่งนี้ น่าจะเป็นสถานที่ซ่อนเงินสกปรก
เร็วเข้าเร็วเข้า ขนเงินที่นายท่านสั่งเรียบร้อยหรือยัง
อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ปิดประตู